ครั้งแรกกับการแปลงโฉมดาดฟ้า พิพิธบางลำพู เป็นงานสุดคูล บางลำพูคูลซีน เรียนรู้ย่านเก่า ผ่านสารพัดเมนูอาหารคาวหวาน 28 เมนูจาก 19 ร้านในบางลำพู ทุกเมนูตกแต่งอย่างประณีตสร้างสรรค์ และเสิร์ฟด้วยหัวใจของคนในย่านบางลำพู อยากกินและอยากรู้ไหมครับ ว่าเมนูเหล่านี้มีที่มาอย่างไร ปันศิลป์ปันสุข จะพาไปดูเบื้องหลังเมนูคูซีน 3 ร้านดัง ที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานกันครับ เริ่มที่โบเกีย หวานเย็น สูตรไหหลำ ร้านดัง ตั้งอยู่ข้างศาลเจ้าพ่อหนู เปิดขายมานานกว่า 30 ปี เบื้องหลังรสหวานละมุน ให้สัมผัสการกินที่หนุบหนับ อยู่ที่การทำเส้นโบเกียที่มีส่วนผสมแป้งข้าวเจ้า และแป้งมันนำมานวดให้เป็นเนื้อเดียวกัน ปั้นเป็นตัวด้วยมือ ต้มในน้ำเดือดจัด ใช้กระชอนกวนเพื่อไม่ให้แป้งติดก้นหม้อ เมื่อแป้งลอย ช้อนขึ้น นำไปช็อกในน้ำเย็น จะได้แป้งสุกที่เหนียวหนุบหนับ ทานคู่กับเครื่องเคียงเหล่านี้ และราดน้ำเชื่อมจากน้ำตาลทรายแดง หรือน้ำลำไยตามใจชอบ
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าของของเรามันไม่เหมือนของละแวกอื่นนะคะ เราก็ทำสูตรของโบราณจริงๆอะค่ะ และคนก็ชอบแบบอย่างนี้ด้วย
ร้านต่อมา โรตีสายไหม ต้นตำรับบางลำพู ร้านปอเปี๊ยะสามเสนซอย2ที่เปิดขายมานานกว่า 60 ปี ด้วยแป้งโรตีทำสดใหม่ทุกวัน บวกการใช้เทคนิคการทำแป้งให้บางนุ่ม ซึ่งการทำแป้งโรตี ใช้แป้งสาลี เกลือ น้ำ ผสมให้เข้ากัน นำไปย่างบนกระทะ เมื่อแป้งสุกดึงขึ้นมาวางเรียงกัน แล้วทานคู่กับสายไหม รสชาติหวานกลมกล่อมกำลังดี
ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่เขาให้เกียรติเรา ซึ่งอาหารของเราเนี่ยทำมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเราแล้ว ก็ประมาณ 60 กว่าปีแล้ว เราก็อยากให้คนรู้ว่าเส้นสามเสน2เนี่ยค่ะ เขตเนี่ยค่ะ มีสายไหมที่อร่อย
แล้วร้านสุดท้าย สแน็คอินเดีย บาเยีย ย่านบางลำพู ตั้งอยู่หน้าตรอกมัสยิดจักรพงศ์บาเยียทำจากถั่วเขียวลอกเปลือก แช่น้ำทิ้งไว้1คืน จนเกิดความนิ่ม นำมาปั่นกับหัวหอมจนละเอียด เติมเกลือเล็กน้อย กรองเอาส่วนเนื้อถั่ว ปั้นเป็นก้อนกลมแล้วทอดจนสุก กินคู่กับน้ำจิ้มที่มีรสเปรี้ยวหวาน รสชาติเข้ากันกับความกรอบมันของบาเยีย
ดีใจมาก ภูมิใจค่ะ ว่ารสชาติของอร่อยที่บางลำพูมัสยิดจักรพงศ์ก็ยังมีอยู่ มันหาทานไม่ยากแต่มันสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ลองทานที่นี่ดูถ้าติดใจมาหาได้นะคะ
มาย่านบางลำพู นอกจากตระเวนชิมสารพัดของกินขึ้นชื่อ ยังสามารถแวะไปอุดหนุนร้านอาหารในชุมชน ที่อยู่ตามตรอกซอกซอยอีกมากมาย อย่างนาวาผัดไทยโบราณ ร้านเล็กๆ ใกล้กับโรงบำบัดน้ำหน้าวัดบวรนิเวศ ที่มีสูตรน้ำมะขามปรุงรสเป็นเอกลักษณ์ บวกกับวัตถุดิบสดใหม่ ผัดไทยจึงมีรสกลมกล่อม หรือจะเป็นหมูกรอบที่คัดสรรจากหมูสามชั้น ต้ม ตากจนแห้งนำไปทอด จนเหลืองกรุบกรอบละมุนลิ้น และเมนูแนะนำในงานบางลำพูคูลซีน จะเป็นส่วนหนึ่งใน 5 เส้นทางท่องเที่ยว ในย่านเมืองเก่าบางลำพู ที่อยากชวนให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสวิถีชุมชนเก่าแก่ แล้วคุณจะประทับใจไม่มีวันลืมเลือน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook เสน่ห์บางลำพู